สวัสดีค่ะ อิงฟ้า Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบสอง นะคะ ทีนี้จะพาสาวๆมาดูค่ะว่าพี่ฟ้าใช้อะไรในการทำความสะอาดผิวหน้า ตามมาดูเลยค่ะ ซึ่งตัวช่วยที่พี่ฟ้าใช้ทำความสะอาดผิวหน้านะคะ ก็คือนี่เลยค่ะ โซเซนนะคะ หรือว่า Natural Detoxifying Cleansing Foam นั่นเองค่ะ จะบอกว่าเราใช้ สอง ตัวนี้เนี่ยเราไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ remover ทำความสะอาดเครื่องสำอางเลย เพราะเขาสามารถล้างได้หมดจดเลย สองสูตรนี้ไม่เหมือนกันนะคะ มีสูตรนี้ค่ะ สูตรนี้เนี่ยสำหรับคนที่ผิวหน้ามัน อันนี้คือสูตรที่ออกมาใหม่สำหรับคนผิวหน้าแห้ง ซึ่งพี่ฟ้าจะเลือกใช้สูตรนี้นั่นเองค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูเนื้อสัมผัสเขา คือ ดื้อมากๆ เดี๋ยวจะล้างให้ดูเลยค่ะ
อันดับแรกก็ขอถอดขนตาก่อนละกันนะคะ <laughs> อย่างที่บอกนะคะว่าโซเซนเนี่ย คือเขาไม่ต้องใช้ remover เลยสามารถล้างเครื่องสำอางได้หมดจดจริงๆ สาเหตุสำคัญของการเกิดสิว ก็เกิดจากการที่เราล้างหน้าไม่เกลี้ยงด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นขั้นตอนนี้ก็สำคัญมากๆเลย ฟ้าเลือกโซเซนเพราะว่าเขาค่อนข้างที่จะอ่อนโยนมากๆเลยนะคะ ผิวแพ้ง่ายก็ใช้ได้และที่สำคัญคือนี่ หน้าใสมาก สิวเซียนสิวอุดตันไม่มีแน่นอนค่ะปราศจากสารเคมีนะคะ แล้วก็เป็นกลิ่นธรรมชาติมากๆด้วยค่ะ รีวิวให้ดูเลยว่าใช้จริงนะคะ รักมากอยากให้ลอง